รถของเรามีการรับประกันโครงสร้างนะครับนี่รถคันนี้นะครับมีรับประกันนะครับผ่านการตรวจสอบจากบริษัทกลางนะบริษัทใหญ่อันดับหนึ่งนะครับในแวดวงรถมือสองคือ วันทู car เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมชัยยานะครับจากโชว์รูมตี๋รถสวยนะครับผมชัยยาตี๋รถสวยนะฮะวันนี้มีความยินดีมากๆเลยที่จะมาแนะนำนะฮะรถยนต์คันสวยๆคันนี้นะครับเจ้าคันนี้นะครับก็คือตัว Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล นั่นเองนะครับรถยนต์คันนี้นะครับได้ขึ้นชื่อชื่อว่าเป็นตัว Eco Car Sport นั่นเองนะฮะในเรื่องของความสวยงามความโฉบเฉี่ยวนะไม่ต้องห่วงนะครับทาง Suzuki เขาดีไซน์ออกมาได้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับคุณลูกค้านะฮะก็อยากจะให้แบบชมด้านหน้าก่อนนะครับนี่เลยฮะด้านหน้าในเรื่องของการออกแบบอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าตัว Suzuki Swift คันนี้นะฮะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว Eco Car นะฮะ Sport นะครับ Eco Car Sport นั่นเองนะครับในเรื่องของการออกแบบด้านหน้านั้นนะครับมีความโดดเด่นน่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟ Daytime Running นะครับที่ตัวกันชนหน้าเลยนะฮะสวยงามมากๆครับผม ลำดับต่อไปก็พามาชมห้องเครื่องนะครับสำหรับตัว Suzuki Swift คันนี้เป็นตัวโฉมปี สิบเก้า นะครับคุณลูกค้าเนาะ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ไมล์น้อยมากนะครับไมล์แค่ สองหมื่น กว่าเท่านั้นเอง สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะภายในห้องเครื่องนั้นนะครับเรารับประกันนะครับว่านะฮะรถของเราไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับนี่ดูเลยครับน็อตเดิมสีเดิมนะฮะตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบนะฮะ เชื่อมกับ จับคู่กับตัวเกียร์ ซี วี ที นะฮะดังนั้นเนี่ยรถคันนี้นะครับขับสนุกแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกันนะฮะประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยนะฮะแล้วก็ถังน้ำมันนะครับก็ยังจุน้ำมันได้ถึง สามสิบเจ็ด ลิตรเลยนะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนั่นแสดงว่าโอ้โหน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้ถึง แปดร้อย กิโลกันเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพเชียงใหม่นี่เติมครั้งเดียวแน่นอนนะฮะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับอ่ะเครื่องยนต์สวยงามและก็ยังมีรับประกันนะฮะซ่อมศูนย์ Suzuki ให้ด้วย สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรกันเลยนะครับมาดูต่อด้านข้างกันเลยนะครับสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล สีน้ำเงินคันนี้นะครับสวยงามไม่เบาเลยโดยปกติแล้วนะครับตัว จี แอล เนี่ยนะครับตรงแม็กเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบ ล้อกระทะมาให้นะฮะแต่วันนี้นะครับตี๋รถสวยนะครับโชว์รูมรถมือสองรถสวยของเรานะครับได้เปลี่ยนเป็นแม็กนะครับสุดสวยสุดสปอร์ตให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับนะยางก็ใหม่กิ๊กเลยนะครับคุณลูกค้านะ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานเลยซีรีส์ยางที่ให้ก็เป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับแม็กขอบ สิบห้า เลยนะฮะยางก็เป็นปียางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากๆเลยน่าใช้มากๆเลยนะฮะโอเคไล่มาด้านข้างนี่ฮะก็ไฟเลี้ยวติดกับตัวรถเลยแล้วก็กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะโอเคสวยงามแล้วก็ที่กระจกมองข้างนี่ปรับด้วยไฟฟ้านะครับคุณลูกค้านะโอเค นี่มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะคุณลูกค้าโอเคนะสวยงามนะครับแม็กสวยแม็กสวยนะครับน่าใช้นะครับแล้วก็นี่ครับมือจับประตูหลังนะครับอยู่ที่ข้างกระจกนะครับทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะสมแล้วที่ Suzuki Swift นั้นเนี่ยนะครับเป็นรถสปอร์ต Eco Car จริงๆเลยครับ มาดูต่อเลยนะครับด้านท้ายของตัว Suzuki Swift จี แอล นะครับ Eco Car Sport คันนี้นะฮะสวยงามโฉบเฉี่ยวจริงๆคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับไฟท้ายนะครับออกแบบเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะฮะสวยงามนะครับพร้อมใช้งานเลย ตัว Suzuki นะครับข้อความ Suzuki ชัดเจนนะครับรถคันนี้บอกบ่งบอกชัดเจนว่าไม่มีโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับโลโก้ยังอยู่นะครับนี่ Swift นะฮะ ที่ปัดน้ำฝนหลังมีให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีนะครับสวยงามมากๆและยังมีนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับสองจุดให้ให้เลยนะฮะ ถอยจอดอะไรปลอดภัยต่างๆนะฮะและที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของ ความจุนะครับความจุนะครับตรงด้านหลังนี้นะครับนะ ช่องจุสัมภาระด้านหลังนะครับมีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยนะครับช่องจุลึกกว้างใหญ่นะครับใส่ของได้เยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะครับเอกสารนะครับในการทำงานใช้งานต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับรถของเรามีการรับประกันโครงสร้างนะครับนี่ครับคุณลูกค้านะดูได้เลยครับน็อตเดิมสีเดิมนะฮะรถของเรารับประกันนะครับไม่มีชนแน่นอนนะฮะโอเคเนาะครับสวยงามน่าใช้ครับถัดมานะครับก็มาชมภายในกันต่อเลยสำหรับ Suzuki Swift สีน้ำเงิน หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้นะครับนะ ภายในนี่ก็ต้องบอกว่าการตกแต่งนี้ออกโทนสีดำนะฮะคอนโซลหน้าสีดำนะฮะตัดด้วย สีครีมนะครับตรงนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากๆเลยนะฮะสมแล้วที่เป็น Eco Car Sport คันนี้นะครับเนาะนะครับภายในยังใหม่มากๆเลยครับคุณลูกค้าสวยงามน่าใช้นะฮะนี่ครับ เก๊ะเก็บของอะไรต่างๆพวกนี้นะครับยังใหม่แล้วก็เครื่องเสียงเดิมนะครับปุ่มใช้งานในเรื่องของการ เปิดแอร์ปิดแอร์ air conditioner อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ยังใหม่กิ๊กเลยนะครับนะมีช่องเสียบ ไฟชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ ยู เอส บี มีให้นะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับเชื่อมต่อกับ ระบบเกียร์ ซี วี ที นะฮะขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับนี่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะเบรกมือนะครับเป็นแบบธรรมดานะครับคุณลูกค้าเนาะพวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านนะฮะสามก้านนะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้สวยงามเลยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันใช้งานนะครับในเรื่องของการ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับเวลาเปิดเพลงอะไรต่างๆนี่อยู่ที่พวงมาลัยเลยนะฮะ ตัวเรือนไมล์นะสวยงามสปอร์ตมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับกระจกไฟฟ้าก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันแล้วก็ ตัวกระจกมองข้างนี่ก็ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับนะ โอเคแล้วก็ในส่วนของเรื่องเบาะนะฮะ เบาะนี่ครับเป็นเบาะผ้าขนาดใหญ่สวยงามมากนั่งสบายมากเนี่ยอย่างที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับอ่าผมนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะนะครับก็นั่งก็รู้สึกว่าโอเคพื้นที่บนหัวยังเหลือเยอะๆเยอะเลยนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับสภาพรถก็เลยยังใหม่เอี่ยมนะฮะคุณลูกค้าเคสวยงามครับครบครันนะครับระบบเบรกก็เป็นเบรก เอ บี เอส ในเรื่องของความปลอดภัยมีระบบช่วยกระจายแรงเบรกด้วยนะครับนะโอเคสบายใจได้เลยนะครับรถคันนี้โอเคอ่าเป็นยังไงครับคุณลูกค้านะชมกันครบแล้วนะครับชมด้านหน้าเครื่องยนต์ภายในภายนอกด้านหลังนะครับของเจ้า Suzuki Swift จี แอล นะครับ หนึ่งจุดสอง นะคันนี้นะฮะ Sport Eco Car คันสวยคันนี้นะครับเนาะนะครับผมก็ดูครบแล้วก็จะมาสรุปราคาให้คุณลูกค้าฟังนะฮะต้องขออภัยก่อนนะครับเมื่อช่วงต้นผมบอกผิดว่าไมล์ สองหมื่นหกพัน ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ Suzuki Swift จี แอล คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะเป็นรถยนต์มือสองนะฮะแต่ว่าสภาพใหม่นางฟ้าเลยแหละครับคุณลูกค้านะอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมครับแต่บอกก่อนนะฮะว่ารถคันนี้นะครับราคาป้ายแดงนั้น ห้าแสนสามหมื่นหกพัน กันเลยทีเดียวนะฮะ แต่วันนี้นะครับที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะครับเราขายเพียงแค่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับราคาส่วนต่างกันเกือบแสนสี่เลยนะครับคุณลูกค้า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะฮะเกือบแสนสี่เลยทีเดียวนะครับรถปี สิบเก้า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับรถสวยน่าใช้และมีรับประกันนะฮะอ่ะนะครับจะบอกคุณลูกค้าว่าซื้อรถที่ตี๋รถสวยดียังไงนะครับโอเคอ่ะรถคันนี้นะครับมีรับประกันนะครับผ่านการตรวจสอบจากบริษัทกลางนะบริษัทใหญ่อันดับหนึ่งนะครับในแวดวงรถมือสองคือ วันทูคา เรียบร้อยนะครับมีการตรวจโครงสร้างนะครับรับประกันโครงสร้างเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับถ้าคุณลูกค้าซื้อไปก็จะได้เล่มนี้ติดไปด้วยเลยนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับไม่ก็ไม่แท้ถ้าไม่ไม่แท้เอามาคืนเราได้เลยนะฮะและรถของเรานะฮะซูซูกิคันนี้ซื้อไปแล้วนะครับรับประกันซ่อมศูนย์ซูซูกิทั่วประเทศเลยนะครับนะระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบเบรกนะครับกล่อง อี ซี ยู ต่างๆนะครับรับประกันสองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรกันเลยนะครับและ ซื้อรถจากเราไปนะครับมีดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะครับหากรถท่านซ่อมระหว่างสัญญาก็มี รับประกันนะครับจ่ายเงินชดเชยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะจองรถที่ตี๋รถสวยวันนี้หรือคันนี้นะฮะ หรือทุกๆคันนะครับฟรีนะครับค่าจองฟรีค่าดำเนินการฟรีภาษีพรบนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับสนใจเป็นเจ้าของคันนี้นะฮะ Swift นะฮะ จี แอล เอ็กซ์ หนึ่งจุดสอง นะครับ Sport Eco Car สีฟ้าคันนี้นะครับราคาป้ายแดง ห้าแสนสามามหมื่น หกพัน นะครับ ราคาขายวันนี้ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของติดต่อที่ผมได้เลยนะครับผมชัยยานะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หก สอง เก้า นะครับอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หก สอง เก้า ครับแล้วคุณลูกค้าจะได้เป็นเจ้าของรถ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล สวยๆ คันนี้ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ